Test test หนึ่งสองสาม test เออ โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมใน Roblox Map All Star บังทำไมเนี่ย Map All Star Tower Defense แล้วนะครับผม โอ้ย Map All Star Tower Defense แล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะลงดันกับเต้เหมือนเดิมนะครับผม บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก นี่ดันใกล้เปิดแล้ว เหลือแค่หนึ่งนาที นี่เซตผมก็น่าจะแบบประมาณนี้เลยนะ เพื่อนผมก็น่าจะเป็นคน buff ระยะใช่ปะ buff ระยะใช่ปะอืม buff โอเค เท่านี้แหละ เอา buff ระยะมาด้วยนะจ๊ะเสียว ไม่มี เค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  ผมก็ลงกับเต้สองคนนะ มีแต่มีแต่แป๊บเค อืม แค่รอดันหานาย ถ้างั้น นาย buff damage เรา buff ระยะ นาย buff damage เรา buff ระยะ อ่า ประมาณนี้ คิดว่าดอกอะไรนะ ดอกไม้บานและในใจฉัน อ่า แล้วก็อันนี้โอเคเลย ตอนนี้แล้วก็รอ รอแล้วก็รอรอรอ เซตผมก็มีตามนี้นะ เออ เจฟหรือว่าสปีดดราก้อนเนี่ยผมใส่ออฟเป็นออฟเงิน แล้วก็โรเจอร์โรเจอร์เนี่ยผมก็ใส่เป็นออฟดวงตานะ หนวดดำผมก็ไม่ได้ใส่ออฟอะไร เพราะว่าผมเอาไป slow อยู่แล้ว แล้วก็เจบิ๊กมัมของเราที่ซึ่งเป็น damage หลัก แล้วก็เป็นบูมาแล้วก็มีเออ อืม ไม่รู้มี buff ระยะสามสองหนึ่งไปกันเลยวู้เอาตัวหยุดเวลามาด้วย ตัวหยุดเวลาที่เราใช้มันใช้เงินเยอะอะอะไร อะไรผีบ้าเอ้ย อะไรอ่ะ เออผมเออผมให้เพื่อนผมยืมโกโจดีกว่า โกโจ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 เอาไป buff ระยะ ไม่ใช่ดิเอาไปหยุดเวลาฮะ แคป ให้ เออ เอ้า bug เฮ้ย bug เอ้า โอ้ยปวดหัว ปวดหัวจริงๆเลย ทำยังไงถึงให้มันหายเนี่ย แป๊บนึงผมเข้าผมออกแล้วเข้าใหม่ก่อน อ่ะ ลองดูว่ามันจะหายไหม ขอให้มันหายเถอะ ไม่หาย Game over เฮ้ยหายหายแล้ว yes โคตรดีใจ ดันใหม่ อีก สามทางเลยเหรอ เช็ดเค เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย เจบิ๊กมัมไหวไหม น่าจะไหวอ่ะ เจบิ๊กมัมน่าจะไหว ไหวปะเนี่ยเออ ปวดหัวปวดหัว ด่านนี้เราน่าจะพาเพื่อนผมน่าจะพาเพื่อนผมมาสามคนน่า ทำไมผมคิดไม่ได้เนี่ย เออ ไหวไหมเนี่ย รอเงินผมมาดีกว่าผมจะเอาเจบิ๊กบิ๊กบิ๊กมัมมาวางตรงนี้อีก มาสิเจเจบิ๊กมัมเร็วของเงินเถอะ เงินน่ะเงิน ไม่ทัน ไม่ทัน แปะ เฮ้ย โรเจอร์เราช่วยไม่ได้เฮ้ย สุดยอดนี่แหละ มีโอกาสของเรานี่แหละ เฮ้ย โคตรดีใจเลยนึกว่าจะโดนชนบ้านแล้วเกือบ เกือบ เกือบ เปิดคูณสองปิดปิดเด้อ ปิดคูณสองโอเค เคเคเค เกือบแตกละ อู้ แล้วก็วางที่ speed ของเราก่อนเลยตรงนี้ เพราะแต่ละตัวที่ผมเอามามันใช้เงินเยอะมากโอเค ผมผมคิดว่าถ้าเงินผมมาแล้วผมจะวางบิ๊กมัมตรงนี้อัพให้มันเป็นแบบตีฟูเอลอีอะไรประมาณนี้เลย น่าจะยะน่าจะได้อยู่ ผมอัพแล้วต้องอัพแล้วต้องอัพแล้วจังหวะนี้อัพ เฮ้ยหรือว่าที่ บ้านยังไม่แตกเพราะว่ามอนพวกนี้มันเลือดน้อยบ้านตู เกือบบอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วเฮ้ยพิมพ์อีกพิมพ์ผิดอีกแล้ว โอเคโอเค โอ้ยเกือบรอแค่ให้เงินมาแค่นั้นแหละ รอแค่ให้เงินมาฮะ ผมว่าผมวางไอตัวดอกมง ผมว่าต้องวางบิ๊กมัมตรงนี้ดีกว่าทำเป็นตัวทำ damage ตรงนี้ก่อน ชั่วคราว ขอให้มีเงิน โอเค เริ่มอัพเงินแล้ว วางเจบิ๊กมัมตรงนี้ก่อน แล้วก็เจบิ๊กมัมตรงนี้อีกตัวหนึ่งโอเค เกมเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้ว เริ่มเข้ารอยแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย ต้องสามคนว่ะ สามคนว่ะ ต้องลงสามคนจริงๆด้วย โอ้ยเช็ดยาก แบบประมาณแบบยากเกินปุยมุ้ยอะไรประมาณนี้เลย เหนื่อยใจ อ่ะแล้วทำไม มันต้องไปวาร์ปเราไปเออตรงล็อบบี้อ่ะ อืม กดออกเข้าใหม่ กดออกเข้าใหม่โอเค ถ้างั้นผมตัดไปตอนที่เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมใหม่กันเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ wave สิบห้าแล้วนะครับผมโอ้โห โคตรโชคดีเลย แบบผมโคตรดีใจนะ แบบ ผมไม่เคยผ่านดันนี้จริงๆ เนี่ยผมมาลงกับเพื่อนเนี่ยถึงผ่าน สุดยอด เชียด แล้วก็มีแม่ใหญ่คุมอยู่อีกอย่าง อย่าลืม อย่าลืมขายตัวเงินทิ้งครับ แล้วก็ เฮ้ยแม่ใหญ่ตรงนี้ผมอัพ อัพแล้วนี่นะ แล้ววาง เออวาง buff ระยะได้ดี perfect เลย เยี่ยม มา ตัว buff ระยะเนี่ยมันก็ stun ได้ เออ หนวดดำ ลืมเลย หนวดดำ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  เออเอาโรเจอร์ตรงนี้ออกดีป่ะ อืม buff ระยะ buff ระยะตรงนี้อีกได้ไหมไม่ไม่ได้ เอา buff ตรงระยะตรงนี้อีก buff อีก เอ้ยจะจะกด buff ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยตึงเปี้ย ตึงเปรี้ยตึงเปี้ยเปรี้ย เฮ้ยได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง เขาวางหนวดดำตรงนี้เลยละกัน วางหนวดดำตรงนี้เลยละกัน ขอแค่ slow ไปแล้วก็ขายทิ้งแค่นั้นแหละ slow เดี๋ยวนี้ เยี่ยม แล้วก็ เออ ตรงนี้โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ buff ตอนนี้ก็ต้อง buff buff อย่างเดียวคือ buff เลยอะ เฮ้ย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 ได้อยู่เนี่ยเฮ้ยได้อยู่ yes yes หนวดดำเร็วเร็วสิ เร็วเร็วกว่านี้อีก โจมตีให้เร็วกว่านี้ เร็วอีก ตีสิอย่าไปตีตุนนู้นทำไมโอ้ยเช็ด เออก็มาเจอบิ๊กมัมตรงนี้ของเรา เออ buff ระยะเออ buff ระยะด้วย ขอ buff ไปเลยละกัน เฮ้ย เงินมันไม่ถึงว่ะ เอาไงดีวะ เฮ้ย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 เหลือแค่ตัวเดียวตัวเดียววินาที เยสโกโจ เชด เชด ขายตัวขายตัวขายตัว ขายตัวแล้วก็สแปมเลย นี่แม่ใหญ่ของเรา เฮ้ยไม่ไม่หนวดค่ะหนวดเออนี่แหละโรเจอร์อัพไปหยุด หยุด เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ขอ stun ด้วยขอ stun โอ้ย เฮ้ย ยังไงดีขายขายไม่ใหญ่ เร็วเร็วเร็วเอาเถอะเอาเถอะมา stun เออ stun เฮ้ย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 ไหว ไหวเถอะ จะผ่านอยู่แล้ว spam yes เฮ้ย เฮ้ย ได้นะเนี่ย แปะเออดีดีมาก ดีมาก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอาสิ เอาสิ yes วู้ ผ่านละ วู้ ดูสิว่าเราจะได้ตัวไหมขอได้ตัวเธอ แคปซูลโง่ๆหนึ่งอัน เฮ้ยได้ตัว yes ได้ตัว ได้ตัว ได้ตัวเจ็ดแตง แตง แตงยี่โคตรดีใจเลย ดึงไปอ่ะนะ <laughs> ปกติปก ปกติ แป๊บหนึ่ง จบคลิปจบคลิป จอ คลิป จบคลิปจบคลิปมา มามามา มาหาที่จบคลิปดีๆดีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ มานี่ เฮ้ยฮัลโหลอ้าวมันออกไปแล้ว ดูก่อนว่ามันอะไรมา อะไรได้ตัว มอไซแมน มอไซแมน มอไซ โอเคครับถ้างั้นผมขอจบคลิปคนเดียวดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ก็จบการลงดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็แบบผมโคตรดีใจอ่ะผมได้ตัวใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะแล้วก็เออ ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพราะว่าผมตั้งใจมาลงมากๆเลยเพื่อเอาตัวให้ทุกคนได้ดูกันเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันโอเคครับผมผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย